โอโตริแถมฟรีสมุดจิ๋วลายโปเกมอน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ไปได้ขนมข้าวโพดอบกรอบตาโอโตริมาเป็นจำนวนสองกล่องนะครับ ซึ่งโอโตริตัวนี้จะแถมเป็นทางด้านสมุดจิ๋วลายโปเกมอนนะครับ ก็จะมีให้สะสมทั้งหมด หกสิบ แบบเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดดูนะครับว่าสมุดจิ๋วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ นี่เนาะ ก็จะเป็นลายโปเกมอนนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าชื่ออะไรเนาะนะครับ น่าจะเป็นโปเกมอนเจนใหม่นะครับ อ่า และนี่ก็คือลายของสมุดจิ๋วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หกสิบ ลายตามนี้นะครับอ่า แล้วก็ด้านบนกล่องก็จะเป็นลายของปิกาจู อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันนะครับอ่า โอเค ก็สำหรับหน้าห่อขนมนะครับ ก็จะเป็นห่อประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นห่อละ ห้าบาทเนาะ แล้วก็จะมีสมุดจิ๋วนะครับ ติดมาด้านหลังประมาณนี้อ่า ก็สำหรับสมุดจิ๋วนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หก ก็เป็นเล่มสีชมพูนะครับ เล่มก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นเล่มขนาดเล็กเนาะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าภูลินนะครับ เป็นชื่อของโปเกมอนนะ อ่า แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นรูปของโปเกมอนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะแกะออกมาทั้งหมดเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแพ็คแรกจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาจากห่อแล้วนะครับ เราก็จะได้ห่อประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับห่อที่สองเนาะอ่า ก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นลายของปิกาจูนะครับ นี่เป็นเล่มสี เป็นสีส้มนะครับ อ่า โอเค มาดูเล่มต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ห้าสิบนะครับก็เป็นม้ายูนิคอร์นเนาะ ตัวนี้ชื่อว่า แกลล็อบร่างกาล่านะครับ นะตัวนี้รู้สึกว่าในเกมโปเกมอนโกจะได้มาจากการตีไข่นะครับ เนาะการตี raid boss นั่นเองนะครับ นี่นะโอเคห่อต่อมานะครับ รู้สึกว่าจะแกะยากยังไงไม่รู้นะ อ่า อ่าเล่มต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สามนะครับ เป็นทางด้านฮิโตคางิ อ่านะครับ เล่มต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้านะครับ ตัวนี้เป็นคอยคิง โอเคเล่มต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็น มิลิมนะครับใช่หรือเปล่าเนาะ เออนะครับ นี่เนาะตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนาะนะครับ อ่าห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็น แลมบีฟุตนะครับ นี่เนาะอ่ะโอเค ห่อต่อมานะครับ อ่าตัวนี้ก็ได้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ ก็ซ้ำมาเนาะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้านะครับเป็นคอยคิง ตัวนี้ก็ซ้ำนะครับ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์หกสิบนะครับ อ่าเป็นทางด้านแม็กเลียวล่างกาล่านะครับ แม็กเกียวเนาะอ่านะครับ นี่ อ่าแล้วก็ห่อรองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นคาบิกอน ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับของแพ็คแรก ก็ได้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ซ้ำมาเนาะนะครับ ก็สำหรับสมุดจิ๋วที่เราได้มาในแพ็คแรกนะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สาม เบอร์หก เบอร์เก้า แล้วก็ได้ซ้ำมานะครับ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ได้ซ้ำครับ เบอร์สามสิบเจ็ด แล้วก็ได้ซ้ำมานะครับ แล้วก็เบอร์ห้าสิบ แล้วก็เบอร์หกสิบนะครับ เนาะและนี่ก็คือสมุดจิ๋วนะครับที่เราได้มาในแพ็คแรกนะครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแพ็คที่สองกันนะครับ ว่าผมจะได้สมุดจิ๋วลายอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับกล่องที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ อ่าก็จะเป็นลายของปิกาจูเนาะ อ่านะครับ และนี่ก็คือรอบกล่องนะครับ นะแล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นรูปม้านะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามา เปิดดูกันนะครับสำหรับกล่องที่สองเนาะ กล่องสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นห่อสีฟ้านะครับ นี่เนาะตัวนี้เป็นรสป๊อปคอร์นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแกะเอาตัวนี้ออกมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสมุดจิ๋วเนาะ ก็เดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันนะครับ อ่ามาเริ่มกันที่ห่อแรกนะครับ สำหรับสมุดจิ๋วนะครับ อันแรกได้มาเป็นเบอร์ยี่สิบหกนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อิเชนซันนะครับ เป็นร่างตัวผู้เนาะ นี่นะครับ อ่าก็ เล่มที่สองนะครับ ได้มาเป็นเบอร์ห้าสิบสี่ครับ ตัวนี้เป็นมัตสึกุมะ ก็เป็นร่างกาล่านะครับ อ่าเล่มที่สาม ได้มาเป็นเบอร์สองนะครับ ตัวนี้เป็นฟูชิกิดานิ อ่าเล่มต่อมา ได้เป็นเบอร์เจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นโคดัก เล่มต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นแลบบิฟุต เล่มต่อมาครับ เป็นทางด้านเบอร์สามสิบสี่ อิเชนซันล่างตัวเมีย เล่มต่อมาครับ อ่าตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ได้ซ้ำมานะครับ เล่มต่อมา ได้เป็นเบอร์ห้านะครับ ตัวนี้เป็นเนียส เล่มต่อมา ได้เป็นเบอร์สิบเจ็ด วันปาจิ เล่มต่อมาครับ เป็นเบอร์ยี่สิบห้า โคโอ ลิมเปะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ นาโคโอ ลิปโปนะครับ เนาะน่าจะเป็นนกเพนกวินนะครับ อ่าแล้วก็ห่อรองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์สี่ เซนิกาเมะ อ่าแล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นห่อสุดท้ายในแพ็คที่สอง ได้มาเป็นเบอร์สามสิบหก ตัวนี้เป็นโคโคกะละ ก็สำหรับสมุดจิ๋วลายโปเกมอน ที่ผมได้มาในแพ็คที่สองนะครับ ก็จะได้มาเป็นเบอร์สอง เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์เจ็ด เบอร์สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ได้ซ้ำมาครับ เบอร์ยี่สิบห้า เบอร์ยี่สิบหก เบอร์สามสิบสี่ เบอร์สามสิบหก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นเบอร์ห้าสิบสี่ ก็ สำหรับสมุดนะครับก็เป็นสมุดจิ๋วนะครับ เนาะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับกับขนมโอโตรินะครับ บางอันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็จะยับเนาะเนี่ยเหมือนกับเล่มนี้นะครับตรงขอบก็จะยับยับนะครับ บางอันสีก็ลอกนะครับ นะตรงนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ อ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ